สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกนอย วันที่ 5 เดือน 7 ปี 68 นะครับผม นะเมื่อวานนี้เข้า2ฮานอยนะ เข้า2ฮานอยก็จะเป็นหวยฮานอยปกตินะ315 315 19 เข้าเป็น 15 ตรงๆเลย แล้วก็ 19 ตรงๆเลย เข้าเป็นตัวกันนะ เป็นตัวกัน ถ้าพี่ๆเอาไปจับ 3 ตัวนะ เอาไปเล่น 3 ตัวนะ 3 ตัวนี่โอ้โหไม่พลาดนะทุกคน 1 มา 3 มานะ 5 มานะ ถ้าใครเอาไปเล่น 3 ตัวนะ 315 ฮานอย VIP 715 แล้วก็ 94 ให้ 1 กับ 3 นะครับ ฟัน 1 จอ 15 เข้าเป็นตัวเน้นเข้าตรงๆเลยนะ 3 ตัวนะ 1 มา 7 มา 5 มาเนาะนะ ใครเอาไปจับ 3 ตัวนะเมื่อวานนะ ได้ 2 ฮานอยเลยนะ นะก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับเมื่อวานนี้ ก็มาตามกันต่อนะครับผมนะมาเริ่มจากฮานอยกาซาดฮานอยกาซาดก็ยากเหลือเกิน เมื่อวานนี้มั่นใจก็ยังไม่มาวันนี้นะครับวันนี้ได้ 6 กับ 7 นะ 6 กับ 7 นะครับก็จะมี 63 63 64 61 73 74 แล้วก็ 71 กัน 62 72 68 นะครับ แล้วก็ 69 ตัวฟันนะครับเป็นเลข 6 ตัวเน้นก็จะมี 63 64 61 แล้วก็ 71 63 64 61 71 นะครับผมหวยฮานอยแรกนะครับฮานอยกาซาดก็จบลงไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นฮานอยพิเศษ หวยฮานอยพิเศษนะครับวันนี้ก็7กับ8นะ7กับ8นะครับก็จะมี72 73 74 82 83แล้วก็84กันนะครับ76 86นะ70 71 70แล้วก็71นะครับ ตัวฟันนะครับเป็นเลข7ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับก็จะมี72 73 74แล้วก็83หวยฮานอยที่2นะครับฮานอยพิเศษก็เรียบร้อยจบไปแล้ว7กับ8ต่อไปก็จะเป็น หวยฮานอยปกติ นี่เลยทุกคน7กับ8 7กับ8นะครับ70 71 72 80 81แล้วก็82นะครับกัน73 83 75นะครับผม75มา76 75 76นะครับ7มา ตัวฟันนะครับเป็นเลข7ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับก็จะมี70 71 72แล้วก็81หวยฮานอยปกตินะครับจบไปแล้วต่อไปก็จะเป็น ฮานอย VIP วันนี้3ฮานอยนะ7กับ8นี่แหละ มีมาแน่นอน79 76 79 76 73 89 86 แล้วก็ 83 นะครับ กัน 75 85 นะ 72 แล้วก็ 70 นะ ตัวฟันนะครับเป็นเลข 7 ตัวเน้นก็จะมี 79 76 73 แล้วก็ 83 79 76 73 แล้วก็ 83 นะครับผมสำหรับหวยฮานอยนะครับ สูตรแยกนอยวันนี้ก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นตัวเลข 3 ตัวเลขนะ 3 ตัวเลขวันนี้ก็จะมีเลข 7 นะเลข 7 เลข 8 7 8 เนาะแล้วก็เลขอะไรดีเนาะ1กับ 3 เนี่ย มี 1 กับ 3 นะ เอา 3 เอา 3 เนาะอ่ะ 3 นะครับผมนะ 783 นะครับ วันนี้นะพี่ๆท่านใดมีตัวเด่นอยู่แล้วเอาตัวเด่นมาจับคู่กับเลข 7 เลข 8 แล้วก็เลข 3 ได้เลยนะ มีมาแน่นอนวันนี้ 783 ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ